อเนกชนนิกรสโมสรสมมุติ คติสืบสันตติวงศ์กรุงรัตนโกสินทร์คืออะไร อเนกชนนิกรสโมสรสมมุติ หรือว่า มหาชนนิกรสโมสรสมมุติเนี่ย คือพระราชประเพณีการสืบสันตติวงศ์ของราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ระหว่างช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า รวมทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยกับสี่ปีเลยนะครับ หรือว่าในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง โดยพระราชประเพณีนี้เนี่ยจะใช้เสียงของเชื้อพระวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ และก็ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มาประชุมกันหลังจากการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ก่อนครับ เพื่อลงความเห็นเลือกเจ้านายที่มีความเหมาะสมที่สุดขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ โดยมีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นสักขีพยานด้วยครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของอเนกชนนิกรสโมสรสมมุติ และก็เรื่องราวความเป็นไปของการสืบสันตติวงศ์ในราชวงศ์จักรี ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ มาทำความเข้าใจ และก็เล่าเรื่องนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำครับทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ รวมถึงถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์จะช่วยกันกรุณาแชร์ไปในวงกว้าง ก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยมาจากเอกสารหลายชิ้นครับ โดยเฉพาะบทความของคุณธนกฤษก้องเวหาในศิลปวัฒนธรรมนะครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราเนี่ยถอดความหมายของคำทั้งสองคำก็คือ อเนกชนนิกรสโมสรสมมุติ หรือว่ามหาชนนิกรสโมสรสมมุติเนี่ยก็จะได้ความหมายตรงกันครับ ซึ่งก็คือการตกลงยินยอมของหมู่ชนเป็นอันมากที่มาชุมนุมกันครับ คำว่าอเนกชนกับมหาชนเนี่ยมีความหมายเดียวกันครับ ก็คือคนจำนวนมาก ผู้คนมากมายครับ คำว่านิกรก็คือกลุ่มหมู่เหล่า คำว่าสโมสรก็คือที่ประชุมการรวมกันครับ และคำว่าสมมุติก็คือการรับรู้โดยพร้อมกัน หรือว่าการยอมรับร่วมกันครับ เมื่อคำทั้งสองคำเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับพระราชประเพณี เกี่ยวเนื่องกับการสืบราชสมบัติของพระมหากษัตริย์ จึงมีความหมายสื่อถึงผู้ได้รับการยกให้เป็นกษัตริย์ จากที่ชุมนุมของหมู่ชนจำนวนมากครับ หรือเป็นผู้ที่คนทั้งหลายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองครับ พระราชประเพณีนี้จะใช้เสียงของเจ้านายนะครับ แล้วก็ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มาประชุมปรึกษากัน เพื่อลงความเห็นแต่งตั้งพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ครับ ด้วยการเลือกพระบรมวงศานุวงศ์องค์ใดองค์หนึ่ง หรือว่าเจ้านายที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด ให้ขึ้นครองราชสมบัติ หลังจากที่พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลก่อนเนี่ยเสด็จสวรรคตลงครับ โดยมีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ร่วมเป็นสักขีพยานนั่นแหละครับในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์จักรีและรัตนโกสินทร์เนี่ยพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์โดยอเนกชนนิกรสโมสรสมมุติเนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยเขียนถึงพระราชประเพณีไว้ในหนังสือโครงกระดูกในตู้นะครับมีความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า สมเด็จพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สามที่สี่และที่ห้านั้นได้ขึ้นเสวยสิริราชสมบัติด้วยการเลือกตั้งจากเจ้านายขุนนางและพระสงฆ์ประชุมพร้อมกันทั้งสามรัชกาล เรื่องนี้เนี่ยรองศาสตราจารย์วุฒิชัยมูลศิลป์อดีตอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับและก็ราชบัณฑิตสำนักธรรมศาสตร์และการเมืองเนี่ยชี้ว่าการสืบราชสมบัติสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยถือเป็นลักษณะพิเศษประการหนึ่งครับ โดยพระราชประเพณีมหาชนนิกรสโมสรสมมุตินั้นน่ะเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งครับและก็ยึดถือกันเรื่อยมา ธรรมเนียมนี้เนี่ยชัดเจนอย่างมากจากกรณีการเลือกรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่และก็รัชกาลที่ห้าขึ้นเสวยราชย์ครับ ก็นับได้ว่าคติข้างต้นเนี่ยทำให้ได้พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงทำคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองและก็ประสบนิกรอย่างใหญ่หลวงนะครับ ทั้งนี้คำว่ามหาชนนิกรสโมสรสมมุติเนี่ยเพิ่งมีในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับโดยใช้คำว่ามหาชนนิกรสโมสรสมมุติเนี่ยเป็นสร้อยพระนามในพระสุพรรณบัตรของพระองค์เลยครับในหลวงรัชกาลที่สี่เนี่ยยังทรงอธิบายพระราชประเพณีนี้ว่าเป็นแนวทางการสืบสันตติวงศ์ของสยามครับ ด้วยการถือว่าพระเจ้าแผ่นดินนะคือผู้ปกครองที่ได้รับความยินยอมจากผู้ใต้ปกครองแล้วครับต้องปกครองราชอาณาจักรโดยธรรมเป็นธรรมิกราชาธิราชครับเพื่อความผาสุกของพระสงฆ์นิกร หากพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมเนี่ยก็จะถูกถอดถอนเอาได้ครับก็จะเห็นว่าแม้จะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาตั้งแต่ก่อนการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แต่พระราชประเพณีนี้เนี่ยเพิ่งถูกนิยามหรือว่าถูกอธิบายขยายความอย่างเป็นทางการก็ผ่านมาจนถึงสมัยรัชกาลที่สี่แล้วครับ เราอาจจะกล่าวได้นะครับว่าการสืบราชสันตติวงศ์ด้วยคติมหาชนนิกรสโมสรสมมุติเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งแล้วครับเพราะว่าหลังจากการปราบจลาจลในกรุงธนบุรีรัชกาลที่หนึ่งหรือเวลานั้นก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยได้เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติในวันที่หกเมษายนส องพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ เนื่องด้วยว่าสมณชีพราหมณ์ เสนาพฤตามาตย์ ราษฎรทั้งปวง ได้ทูลเชิญให้เสด็จขึ้นปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ครับ เมื่อรัชกาลที่หนึ่งเสด็จสวรรคตลง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทร ซึ่งดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือว่าวังหน้านะครับ ได้ครองราชสมบัติสืบต่อ เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองครับ โดยพระบรมวงศานุวงศ์ เสนาบดี สมเด็จพระสังฆราช และก็พระราชาคณะร่วมกันอัญเชิญเช่นกันครับ หลังจากสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ ซึ่งเป็นวังหน้าในรัชกาลที่สอง สิ้นพระชนม์ลงเมื่อ สองพันสามร้อยหกสิบ เนี่ย รัชกาลที่สองเนี่ยพระองค์ก็ไม่ได้ทรงสถาปนาวังหน้าอีกเลยครับ จวบจนกระทั่งเสด็จสวรรคตเมื่อ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนั่นน่ะทำให้พระบรมวงศานุวงศ์ เสนาบดีและก็พระสังฆราชเนี่ยมาประชุมกันครับ เพื่อเลือกพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ตามคติมหาชนนิกรสโมสรสมมุติอีกครั้งครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงนิพนธ์ไว้ว่ารัชกาลที่สองเนี่ยทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตในระยะเวลาเพียงแค่แปดวันครับ ซึ่งถือว่ากระทันหันนะครับ และก็ไม่ได้ตรัสไว้แต่แรกว่าจะมอบราชสมบัติให้แก่เจ้านายพระองค์ใดครับ ก็จึงวิเคราะห์ได้ว่าการที่ไม่ทรงสถาปนาวังหน้านั้นน่ะเพื่อแสดงให้เห็นอย่างไกลๆนะครับว่าทรงต้องการให้พระบรมวงศานุวงศ์ เสนาบดี พระสังฆราช และก็พระราชาคณะเนี่ยมาประชุมเลือกพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ครับ และก็ในการนั้นที่ประชุมก็พร้อมใจกันอัญเชิญพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ด้วยว่าเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่นะครับทรงสติปัญญาเฉลียวฉลาดและก็ทรงรับราชการต่างพระเนตรพระกรรณมาอย่างช้านานครับ แม้จะประสูติในเจ้าจอมมารดาเรียมซึ่งเป็นแค่พระสนมเอกก็ตามครับไม่ใช่พระอัครมเหสีอย่างเช่นเจ้าฟ้ามงกุฎซึ่งประสูติแด่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีนะครับ ซึ่งรัชกาลที่สามเนี่ยก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งครับที่ทรงปล่อยให้ตำแหน่งวังหน้าว่างเว้นในปลายรัชสมัย หลังจากที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ วังหน้าในรัชกาลที่สามเนี่ยสิ้นพระชนม์ลงครับ ทั้งที่รัชกาลที่สามทรงมีพระราชโอรสอยู่แล้วด้วยนะครับแต่เมื่อทรงพระประชวรและก็ทรงเห็นว่าเหลือกำลังแพทย์จะเยียวยาเนี่ยทรงมีพระราชดำรัสให้ขุนนางน้อยใหญ่เนี่ยปรึกษากันครับว่าพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดเนี่ยเหมาะสมแก่การเสวยราชสมบัติสืบต่อ โดยบอกว่าสุดแต่เห็นพร้อมเพรียงกันครับ ที่ประชุมก็จึงอัญเชิญเจ้าฟ้าใหญ่ก็คือสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ามงกุฎซึ่งขณะนั้นทรงผนวดอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครับ พร้อมกับมีสร้อยพระนามปรากฏคำว่ามหาชนนิกรสโมสรสมมุติเป็นครั้งแรกครับ และรัชกาลที่สี่เองก็ไม่ได้ทรงตั้งพระราชโอรสเป็นวังหน้าเช่นกันครับ เมื่อทรงพระประชวรหนักเนี่ยก็ยังมีพระราชหัตถเลขาถึงพระบรมวงศานุวงศ์และก็ขุนนางทั้งหลายนะครับบอกว่าพระราชดำริทรงเห็นว่าซึ่งจะสืบพระราชสุริยวงศ์ต่อไปภายภาคหน้านั้น พระเจ้าน้องยาเธอพระเจ้าลูกยาเธอพระเจ้าหลานเธอก็ได้ ให้ปรึกษากันจงพร้อมแล้วแต่จะเห็นผู้ใดมีปรีชาควรรักษาแผ่นดินได้ก็ให้ยกขึ้น ก็จึงเป็นอีกครั้งครับที่คณะประชุมได้ปรึกษาหารือกันก่อนจะได้ข้อสรุปว่าสมควรจะอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ซึ่งขณะนั้นทรงเป็นกรมขุนพินิจประชานาถขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ ทั้งนี้ก่อนรัชกาลที่สี่จะเสด็จสวรรคตที่ประชุมอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยได้ลงความเห็นให้เลือกเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นเบื้องต้น แล้วตอนนั้นก็ให้พระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือว่านายวรบุญนาคเนี่ยเข้าไปกราบบังคมทูลครับ เมื่อรัชกาลที่สี่ทรงทราบก็มีพระราชดำรัสนะครับว่าเจ้านายที่เป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยที่มีสติปัญญาก็มีอยู่เป็นอันมากให้เลือกเอาเถิดลูกข้ายังเด็กอยู่ แต่เมื่อพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์กราบบังคมทูลถึงความเหมาะสมต่างๆนานานะครับก็มีพระราชดำรัสตอบกลับว่าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้า ก็จะเห็นว่าสมเด็จพระจอมเกล้าเนี่ยทรงยึดธรรมเนียมราชประเพณีมหาชนนิกรสโมสรสมมุติอย่างหนักแน่นทีเดียวนะครับแต่ต่อมาก็ถึงเวลาสิ้นสุดคติเดิมครับและก็เริ่มคติใหม่ก็คือสยามกุฎราชกุมารครับ นั่นหมายถึงประเพณีอเนกชนนิกรสโมสรสมมุติเนี่ยถูกยกเลิกไปนะครับเมื่อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าครับจากความที่ไม่เหมาะสมกับสภาพการต่างๆของบ้านเมืองในช่วงเวลานั้นครับ ยังมีเจ้านายและก็ข้าราชการจำนวนหนึ่งเนี่ยร่วมกันกราบบังคมทูลรัชกาลที่ห้าเป็นความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าต้องมีพระราชประเพณีแน่นอนที่จะสืบสันตติวงศ์ที่มิต้องให้พระสงฆ์และข้าราชการผู้ใหญ่น้อยเลือกเมื่อเวลาถึงแก่การ แต่ให้รู้เป็นแน่นอนกันทั่วเพื่อในเวลาถึงคราวเปลี่ยนแผ่นดินการบ้านเมืองก็จะไม่เป็นที่ระส่ำระสายและเป็นทางป้องกันเสนาบดีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะคิดเอาอำนาจเข้าใส่ตัวเองได้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่ทราบกันทั่วอยู่แล้วนะครับว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงไม่เห็นด้วยกับพระราชประเพณีอเนกชนนิกรสโมสรสมมุติอยู่แล้วครับประกอบกับเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังดำเนินอยู่ในรัชสมัยของพระองค์ ก็จึงทรงตอบรับและก็เปลี่ยนแปลงธรรมเนียมการสืบสันตติวงศ์ทันทีครับ นำมาสู่การแต่งตั้งตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอันเป็นการกำหนดตัวรัชทายาทไว้อย่างชัดเจนครับคติการเลือกพระเจ้าแผ่นดินที่พระสงฆ์และข้าราชการผู้ใหญ่น้อยเลือกเมื่อเวลาถึงแก่การหรือว่ามหาชนนิกรสโมสรสมมุติซึ่งปฏิบัติสืบกันมาตั้งแต่การเสวยราชของรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าจึงเป็นอันต้องถูกยุติลงครับแม้จะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ส่งผลต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นอยู่ไม่น้อยนะครับ ในรัชกาลที่ห้าในต้นรัชสมัยเนี่ยเนื่องจากว่ามีความขัดแย้งกันระหว่างวังหลวงกับวังหน้าด้วยล่ะครับจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตการณ์วังหน้าเนี่ย พอเหตุการณ์สงบเรียบร้อยเนี่ยก็จึงมีพระราชดำริถึงความยุ่งยากครับของการไม่มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนในการสถาปนาองค์รัชทายาท และก็เพื่อให้การสืบราชสันตติวงศ์เนี่ยเป็นไปตามขนบประเพณีที่ชัดเจนตามหลักเกณฑ์ที่นิยมกันในอารยประเทศก็เลยโปรดให้ตั้งตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นเป็นตำแหน่งรัชทายาทครับ โดยมีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนครับผู้ที่โปรดสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งนี้เป็นพระองค์แรกก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ซึ่งประสูติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา และก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแก่องค์รัชทายาทก็จึงโปรดสถาปนาพระราชมารดาขึ้นเป็นพระอัครมเหสีด้วยเลยครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกนั้นเสด็จสวรรคตเมื่อพระชันษาเพียงแค่สิบเจ็ดปีครับทรงดำรงตำแหน่งองค์รัชทายาทอยู่แค่แปดปีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จึงทรงโปรดให้สถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระน้องนางร่วมพระชนนีในสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ซึ่งเป็นที่มาของพระราชดำรัสที่ว่า ลูกแม่กลางกับลูกแม่เล็กให้นึกว่าเหมือนแม่เดียวกัน เรียงพี่เรียงน้องในการสืบสันตติวงศ์ พระราชดำรัสนี้น่าจะเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่ารัชทายาทพระองค์ต่อไปก็น่าที่จะเป็นพระราชโอรสพระองค์ต่อมาของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาครับแต่ว่าการสืบต่อตำแหน่งรัชทายาทเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามนั้นครับทั้งนี้ไม่มีผู้ใดทราบถึงเหตุผลที่แน่นอนครับเพียงแต่เล่าลือกันครับว่าสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีเนี่ยทรงขอพระราชทานพรจากรัชกาลที่ห้านะครับ ขอให้โปรดสถาปนาพระราชโอรสและพระราชนัดดาสายตรงในพระองค์ซึ่งขณะนั้นมีอยู่ถึงห้าพระองค์ครับเป็นพระองค์รัชทายาทจนสิ้นสายซะก่อนจึงจะสลับไปยังพระราชโอรสของพระมเหสีสายอื่นต่อไปครับ ซึ่งว่ากันว่าก็โปรดพระราชทานพรตามที่ทรงทูลขอด้วยนะครับ เมื่อมาถึงแผ่นดินรัชกาลที่หก เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงมองเห็นความยุ่งยากอันเกิดจากความไม่ชัดเจนครับและก็ช่องว่างของหลักปฏิบัติการสถาปนาองค์รัชทายาทก็ที่ปรากฏพระราชดำรินี้ในความข้างต้นของกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์ซึ่งโปรดให้ตราขึ้นใหม่นะครับในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มีความตอนหนึ่งบอกอย่างนี้ครับบอกว่าสมัยที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงเลือกแลประดิษฐานพระราชทายาทขึ้นไว้อย่างเช่นที่กล่าวมาแล้วซึ่งเป็นผลให้บังเกิดมีเหตุยุ่งยากแก่งแย่งกันขึ้น ในเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตลงการแก่งแย่งช่วงชิงพระราชอำนาจก็ย่อมเป็นโอกาสให้บุคคลผู้มิได้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติคิดขัดขวางต่อความเจริญแห่งราชอาณาจักรหลักการของกฎมนเทียนบานฉบับนี้เนี่ยจึงย้ำถึงผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ตามลำดับครับก็คือจากพระมหากษัตริย์สู่พระราชโอรส ในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชโอรส ราชสมบัติจะตกอยู่กับพระอนุชาพระองค์โตก่อน หากพระอนุชาพระองค์นั้นเสด็จสวรรคตก่อนราชสมบัติก็จะตกเป็นของพระราชโอรสของพระอนุชาพระองค์นั้น แต่หากไม่มีพระราชโอรสราชสมบัติจึงจะตกไปสู่พระอนุชาพระองค์ต่อไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือข้อระบุที่ว่าการที่จะโปรดให้ใครเป็นรัชทายาทนั้นย่อมถือเป็นสิทธิ์ขาดขององค์พระมหากษัตริย์แต่เพียงพระองค์เดียวครับ และก็ด้วยหลักเกณฑ์นี้เองครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยังมิทรงมีวี่แววที่จะมีองค์รัชทายาทก็จึงโปรดสถาปนาพระราชอนุชาพระองค์โตครับก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเป็นองค์รัชทายาทไปพลางก่อนครับแต่ว่าการก็กลับเป็นว่าองค์รัชทายาทได้เสด็จทิวงคตไปซะก่อนครับส่วนพระโอรสซึ่งควรจะมีสิทธิ์ในราชบัลลังก์เนี่ยก็เป็นเจ้าชายที่ประสูติแต่พระมารดาซึ่งเป็นนางต่างด้าวนะครับก็คือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ครับซึ่งมีพระมารดาคือหม่อมแคทเธอรีนณพิษณุโลกนะครับหม่อมชาวรัสเซียครับ สิทธิ์ก็เลยต้องผ่านเลยไปจนถึงพระราชอนุชาอีกสามพระองค์ครับก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกและก็สมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชครับ แต่พระอนุชาสองพระองค์ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธและสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกก็ได้ทยอยกันสิ้นพระชนม์ไปก่อนเช่นกันครับ สมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธเนี่ยไม่มีพระราชโอรสครับ แต่ว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกทรงมีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ครับแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ได้ทรงแต่งตั้งพระราชโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกเป็นองค์รัชทายาทนะครับอันน่าจะเกิดจากการที่เจ้านายพระองค์นี้เนี่ยมีพระมารดาเป็นสามัญชนครับก็คือพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์นั่นเองนะครับที่ทรงมีพระมารดาเป็นสามัญชนครับ ดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตโดยไม่มีพระราชโอรส การสืบราชสันตติวงศ์เนี่ยก็คงเหลือพระอนุชาพระองค์สุดท้ายครับก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช จึงได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็ไม่มีพระราชโอรสสืบราชสันตติวงศ์จนทรงสละราชสมบัติครับ รัฐบาลในสมัยนั้นก็ได้ประชุมหารือพิจารณาเจ้านายที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับราชสมบัติตามลำดับนะครับ ซึ่งในสายสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีเนี่ยก็เหลือพระราชนัดดาแค่สองพระองค์ครับก็คือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งถูกข้ามไปด้วยเหตุผลที่มีพระมารดาเป็นนางต่างด้าวนะครับ ส่วนพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์ก็ถูกข้ามไปด้วยเหตุผลที่มีพระมารดาเป็นสามัญชนครับ จึงเท่ากับเป็นการสิ้นสุดสายของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีครับ ถัดไปจริงๆเนี่ยสายตรงถัดไปซึ่งน่าจะมีลำดับที่สามารถเสด็จขึ้นครองราชย์ได้นะครับคือสายของพระนางเจ้าสุขุมานมารศรีครับนั่นคือสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตนะครับ แต่ณขณะนั้นเป็นไปได้ยากจริงๆครับว่าพระองค์เป็นไม้เบื่อไม้เมากับคณะราษฎรในตอนนั้นครับและตัวพระองค์เองเนี่ยก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ที่เมืองบันดุงประเทศอินโดนีเซียหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้วนะครับพระองค์เลยต้องถูกข้ามไปครับ กฎมนเทียนบานก็เลยกลับมาพิจารณาสายพระมเหสีพระองค์ที่ใกล้ชิดพระองค์เดิมครับซึ่งก็ยังผลให้การสืบสายเนี่ยย้อนกลับมาสู่สายของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาอีกครั้งครับซึ่งสายนี้ก็ปรากฏว่าพระราชโอรสสิ้นพระชนม์หมดทุกพระองค์แล้วครับคงเหลือแต่พระราชนัดดาเพียงสองพระองค์ครับก็คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลและก็พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดชครับสภาผู้แทนราษฎรในสมัยนั้นก็จึงมีมติให้อัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล พระราชนัดดาพระองค์ใหญ่เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับซึ่งในที่สุดก็เป็นไปตามพระราชดำรัสที่เคยตรัสไว้ว่าลูกแม่กลางกับลูกแม่เล็กให้นึกว่าเหมือนแม่เดียวกันเรียงพี่เรียงน้องในการสืบสันตติวงศ์ในที่สุดก็กลับมาครับ และหลังจากรัชกาลที่แปดแล้วพระองค์เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันทำให้พระอนุชาก็คือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นสืบราชสันตติวงศ์ต่อมาเป็นรัชกาลที่เก้าและทรงตั้งพระราชโอรสพระองค์ใหญ่พระองค์เดียวของพระองค์เป็นสยามกุฎราชกุมารนะครับจนเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นในหลวงรัชกาลที่สิบในปัจจุบันนี้แหละครับ อเนกชนนิกรสโมสรสมมุติและการสืบสันตติวงศ์กรุงรัตนโกสินทร์คำนี้อาจจะงงๆไม่ได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับวันนี้ผมก็เข้าใจว่าการอธิบายไล่เรียงมาตั้งแต่แผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันอย่างในวันนี้เนี่ยน่าจะพอทำให้เรามองเห็นความเป็นไปในการสืบราชสันตติวงศ์ของราชวงศ์จักรี สองร้อยสี่สิบ กว่าปีมาจนทุกวันนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าอเนกชนนิกรสโมสรสมมุติ หรือว่ามหาชนนิกรสโมสรสมมุติ จะไม่ได้ถูกใช้อย่างเป็นทางการ และก็ถูกยกเลิกไปร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย แต่ความผูกพันระหว่างราษฎรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในปัจจุบันก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องผูกใจคนในชาติเอาไว้ร่วมกันได้ไม่มากก็น้อยล่ะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางการติดต่อคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณในทุกๆความคิดเห็นและก็ข้อติเตียนรวมถึงข้อมูลใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงรูปภาพต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับตอนนั้นๆ ผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่าแล้วนะครับ ลองตามไปชมกันครับ แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่สนทนา หรือว่าจะแลกเปลี่ยนภาพที่เกี่ยวเนื่องกันก็ยินดีนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ